คุณผู้ชมคะวันนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่ไม่อยากให้เปลี่ยนช่องนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยป้าลำดวนคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นฝั่งผู้เสียหายแกมีลูกจ้างคนหนึ่งชื่อหญิงกุ้งกุ้งเนี่ยเป็นคนที่ป้าลำดวนแกรักมากคุณผู้ชมฮะเพราะทำงานกับแกมานานแล้วเนี่ยนะฮะจนแกไว้ใจคุณผู้ชมฮะผมย่อๆตรงนี้ระหว่างที่แกรู้จักกับกุ้งเพราะกุ้งเนี่ยอยู่ที่นครนายกอยู่กับคุณป้า เห็นกุ้งมาตั้งแต่เด็กคุณผู้ชมรู้ไหมที่ป้ากำลังชี้หลุมชี้หลุมเนี่ยก็เพราะว่ากุ้งอ้างว่ากุ้งเนี่ยไปรู้จักกับแม่ชีแม่ชีคนนี้ดูดวงแม่นมากเลยยายลำดวนถ้ายายลำดวนเชื่อแม่ชีนะแล้วเราจะรวยคุณผู้ชมฮะคุณยายลำดวนแกเป็นข้าราชการเกษียณแกก็มีเงินเก็บ ถามบอกว่ากุ้งแล้วจะรวยต้องทำยังไงกุ้งมันก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ชีจะแนะนำซึ่ง แม่ชีเนี่ยก็จะบอกว่ายายถ้ายายอยากจะมีเงินนะยายต้องให้น้องกุ้งเป็นคนฝังเงินคุณผู้ชมฮะคำถามคือถ้าเป็นเราเราเชื่อไหมเรื่องฝังเงินเพราะว่าก่อนหน้านี้พอเริ่มรู้จักกุ้งยายบอกกุ้งเนี่ยมันก็ดีนะตอนแรกๆไอเด็กคนเนี้ยมันก็บอกยายยายยายมีเงินใช่ไหมยายซื้อที่ไหมซื้อที่เก็บแล้วขายจะได้มีรายได้มากขึ้นคุณผู้ชมฮะยายแกก็เอาเงินไปกว้านซื้อที่ประมาณ400กว่าไร่แต่ประเด็นคือหลังๆเนี่ยพอจะซื้อที่แล้วมันติดปัญหาบางคนก็เล่นตัวบางคนไม่ขายกุ้งเลยบอกยายยายหนูมีแม่ชีดีแม่ชีคนนี้เขาจะแนะเทคนิคยายเพื่อให้ยายสามารถขายที่ได้ หลังจากนั้น คุณผู้ชมฮะยายบอกว่าก็เลยให้กุ้งเนี่ยไปคุยกับแม่ชีว่าทำยังไงแม่ชีอ้างว่าวิธีแก้เคล็ดนำเงินไปฝังรอบๆบ้านโดยมีข้อแม้แม่ชีสั่งว่าต้องให้กุ้งเป็นคนฝังเงินแล้วระหว่างที่กุ้งฝังเงินยายห้ามหันมาดูยายต้องหันหลังคุณผู้ชมฮะ เช่นสมมุติยายอยากจะซื้อที่1 ล้านยายต้องเอาเงิน100,000มาฝังมันเป็นทริคแล้วไอ้ที่ดินที่ยายอยากจะซื้อหลังจากนั้นเขาจะขายยายแล้วยายจะฟันกำไร คุณผู้ชมฮะเชื่อด้วย สมมติว่าถ้ายายจะซื้อล้านหนึ่งยายก็ต้องให้ นางกุ้ง
กุ้ง
ไปฝัง100,000ทีมงานเปิดภาพใหม่ขึ้นมาหน่อยสิเอาภาพหลุมที่วันนี้นักข่าวเราเข้าไปในสวนของคุณยายเปิดภาพอินเสิร์ตขึ้นมาเอาภาพนี่ฮะวันนี้เราไปดูจุดที่คุณยายลำดวนเนี่ยแกฝังเงินแสนแสนเนี่ยเอาไว้นะฮะตามต้นมะม่วงโดยให้กุ้งเป็นคนฝัง คุณผู้ชมฮะแล้วความมันมาแปลกตรงไหนรู้ไหม นี่คือหลุมฮะ ที่ยายเชื่อนะฮะและนี่คือ ปรำพิธีที่ตอนกุ้งมันทำพิธีเพื่อจะบอกว่าเดี๋ยวยายนะยายฝังเงินนะและยายก็จะมีเงินแต่หนูเนี่ยจะต้องหิ้วเงินยายไปฝังคุณผู้ชมฮะ50หลุม33ล้าน คำถามคือ แล้วกุ้งไปไหนหายไปแล้วฮะ ล่าสุดวันนี้เราเจอกับคุณยายคุณยายยอมรับว่าเสียใจมากทั้งหมดคือเงินเก็บคุณผู้ชมฮะยิ่งไปกว่านั้นก็คือตัวของกุ้งมันยังเที่ยวไปยืมเงินชาวบ้านคนอื่นอีก
และสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือสิ่งที่ยายขุดขึ้นมาจากหลุมต่างๆที่กุ้งเคยเอาไปฝังไว้
เจออะไร
เจอพวกเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ก้อนหินหนังสือหรือแม้กระทั่งส้มโอค่ะคือกุ้งพอรับเงินจากยายไปปุ๊บทำทีเป็นใส่กล่องยายก็คิดว่ากุ้งก็คงเอาเงินในกล่องไปฝังหลังจากนั้นเอกุ้งเนี่ยก็หายไปยายก็เลยไปขุดเอาของพวกนี้ขึ้นมาแทนที่จะหาเงินได้เพราะตอนนี้ที่ยายไปขุดคือเนื่องจากว่าช่วงนี้จำเป็นต้องใช้เงินสิ่งที่เจอคือพวกส้มโอกับหนังสือที่กุ้งเนี่ยเอามาซุกแทนเงินที่ซ่อนเอาไว้
โอ้ ย เงินอยู่ในกล่อง โอ้โห 33 ล้านนี่ฮะนี่แกกางให้ดูนะฮะแสบมากอะคุณผู้ชมฮะ แล้วคุณยายอะแกก็เชื่ออีก เป็นเราถามว่าเราเชื่อไหมอลาดไม่เชื่อ แต่พอเขาอ้างว่า หมอดูแม่น
มันจะงอกเงย
ฟังเสียงคุณยายดีกว่าฮะที่เปิดใจเรื่องนี้ฮะ
เลยไม่เห็นว่าเขาฝังจริงหรือไม่จริงค่ะแต่ หลังจากฝังแล้วเราก็จะถามอยู่ว่า ยังไม่เอาขึ้นเนี่ยปวกไม่กินมดไม่กินสตังค์เราเหรอเขาบอกว่าไม่เชียร์เนาะเขาก็จะบอกว่าเขาดูแลไว้อย่างดียังเหลือครบทุกห่อ ไม่มีอะไรเป็นอะไรแม้แต่น้ำขึ้นเยอะๆเราก็บอกว่าน้ำขึ้นเยอะแล้วน้ำจะท่วมห่อสตังค์เราให้เอาขึ้นเนาะให้ออกเนาะอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ท่วมแม่ดูแลอยู่เขาจะพูดอย่างนี้จ้ะนะแล้วพอขุดขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่ให้เราจับห่อสตังค์หรอกเขาจะให้เราเตรียมถุง ขุดได้มาก็จะใส่ถุงใส่ถุงเสร็จแล้วเขาก็จะมีถุงมีขุดหลุมมาอีก แล้วเขาก็บอกว่าหนูจะรับใช้เขาก้มกราบเรานะ หนูจะรับใช้ทุกบาททุกสตังค์เขาพูดอย่างนี้หนูจะรับใช้ทุกบาททุกสตังค์เนี่ยเขาทำอยู่2 ครั้ง พูดไปเขาก็ก้มกราบอีกหนูจะรับใช้ทุกบาททุกสตังค์ เราก็เลยบอกว่าภายในสิ้นเดือนมกราเนี่ยต้องมีเงินมาให้เราหรือมีโฉนดมาให้เราเราถอนให้
นะแล้วประเด็นคือเอาเงินยายไป33 ล้านเวลาเบรกนี่มันแหมมันกำลังจะหมดละคือกำลังจะบอกว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมย่อๆยายไว้ใจนะฮะแล้วเราไปเจอผู้เสียหายโดนยายกุ้งยืมเงินไปอีก 900,000 แล้วอ้างว่าของอันเนี้ยไม่ต้องไปฝังดินแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะคืนดอกให้อีก 150,000สุดท้ายกุ้งหนีแล้วนะฮะแล้วยายเองกับตาเองเนี่ยก่อนหน้านี้รับกุ้งมาทำงานตั้งแต่ปี 53หลังจากนั้นกุ้งอุปโลกแม่ชีแม่ชีไม่มีจริงด้วยนะฮะแต่กุ้งบอกว่ามีแม่ชีดูหมอแม่นแล้วบังเอิญว่าถามว่าทำไมยายไปติดกับดักไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนื่องจากว่ากุ้งเนี่ยพอมันจะหลอกยายเนี่ยมันเที่ยวไปบอกดูดวงคนอื่นก่อนว่าดวงจะเป็นยังไงแล้วบังเอิญคนอื่นเนี่ยก็รู้สึกเอ้ยทำไมกุ้งดูแม่น กุ้งก็บอกอ๋อหนูรู้จักแม่ชีคนหนึ่งเรื่องนี้มันก็เลยมาถึงหูคุณยายยายก็เลยเชื่อว่ากุ้งเขามีแม่ชีดีจะต่อดอกต่อเงินให้ได้สุดท้ายก็เลยเอาเงินไปฝังดินจนในที่สุด คุณยายเนี่ยเริ่มที่จะเชื่อเพราะกุ้งมันก็มีข้อดีคือชวนยายซื้อที่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มออกอุบายว่าแม่ชีต้องให้เงินฝังดินและที่จะขายได้ หายตัวแล้วฮะสำหรับทางด้านของน้องกุ้งขอกลับไปดูหลุมดินวันนี้หน่อยฮะที่เราไปเจอคุณผู้ชมฮะชาวบ้านหลายคนบอกนึกไม่ถึงนะคะว่ากุ้งจะทำแบบนี้เนื่องจากว่าเห็นกุ้งในชุมชนเนี่ยตั้งแต่ยังเด็กๆนี่ฮะ อ้าวใครจะนึกว่าจะมีเรื่องแบบ
สนับสนุนโดย ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณ สนับสนุนโดยไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยน แต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยนยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา